ยามรุ่งสางในบึงกว้าง หมอกบางลอยเหนือผืนน้ำ ขอบฟ้าเริ่มกลายเป็นสีทอง แม่เป็ดว่ายน้ำพาลูกๆหาปลา หากุ้งตัวเล็กกินเป็นอาหาร ทันใดนั้น เสียงระลอกคลื่นที่แหวกขึ้นมาอย่างเฉียบพลัน ตู้ม แล้วจมหายไปในเสี้ยววินาที ลูกเป็ดน้อย คือเหยื่อผู้เคราะห์ร้าย ไม่ทันแม้แต่จะดิ้นสู้ เพราะสัตว์ที่อยู่ใต้ผิวน้ำนั้น คือ ราชาแห่งบึงน้ำผู้ลึกลับ ดุร้าย และน่ากลัวที่สุดในอาณาจักรน้ำจืดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คลิปนี้นานาสาระจะพาคุณไปพบกับปลาชะโด ปลานักล่าที่มีชื่อเสียงจากความดุดันและขนาดที่ใหญ่โต ปลาชะโด หรือปลาแมลงภู่ มีชื่อสามัญคือ Giant Snakehead Fish ชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Channa micropeltes เป็นปลาขนาดใหญ่สุดในวงปลาช่อนที่เรียกว่า Channidae ปลาชะโดเป็นหนึ่งในนักล่าที่โหดเหี้ยมที่สุดในธรรมชาติ ลำตัวของมันยาวได้ถึง หนึ่ง เมตร มีน้ำหนักมากกว่า สิบ กิโลกรัม ลำตัวสีดำทะมึนกับลวดลายสีเขียวและขาวที่ดูแล้วน่าสะพรึงกลัว ภายในปากมีฟันแหลมคม ดวงตาเล็กแวววับใต้ผิวน้ำ มันคือเงาที่ว่ายน้ำอย่างเงียบงัน ช้าบ้าง เร็วบ้าง จนเหยื่อแทบไม่รู้ว่า ความตายได้จ้องมองอยู่แค่คืบเดียว ชะโดมันไม่ได้มาว่ายน้ำเล่นหรอก มันมาเพื่อฆ่า เสียงชายแก่ชาวบึงคนหนึ่งพูดพร้อมหัวเราะเบาๆ เขาเล่าว่าเคยเห็นมันพุ่งขึ้นงับลูกเป็ดทั้งฝูงต่อหน้าต่อตา มันขึ้นมาแค่ตัวเดียวอะแต่หายไปพร้อมกับลูกเป็ดสามตัว ปลาชะโดมีชื่อเรียกที่เปลี่ยนไปตามวัยคือ ลูกครอก หมายถึงลูกปลาชะโดที่ยังรวมฝูง มีพ่อแม่ปลาชะโดคอยเฝ้าดูแล ที่เรามักจะเห็นเป็นตัวสีแดง สีส้ม ขึ้นมาหายใจเป็นฟอง กลุ่มละไม่ต่ำกว่าร้อยตัว เมื่อโตขึ้นมีความยาวประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร จะเรียกว่าปลาชะโดป๊อก หมายถึงลูกปลาชะโดที่เพิ่งแยกออกจากพ่อแม่ จะมีสีลำตัวเป็นสีน้ำตาลและมีแถบสีดำ ส้ม และเหลือง พาดตามความยาวลำตัว สองแถบบริเวณหางสีแดงสด เมื่อเริ่มโตขึ้นมา แถบสีจะเริ่มลบเลือนและจางหายไป เมื่อโตเต็มวัยจะเรียกว่า ปลาแมลงภู่ สีของลำตัวจะกลายเป็นสีเขียวอมน้ำตาล หรือสีดำเข้มเหลือบเขียว คล้ายกับสีของเปลือกหอยแมลงภู่ ส่วนที่เรียกว่าชะโดถ่าน คือปลาชะโดที่มีสีดำทะมึนและไม่ค่อยมีลวดลาย ปลาชะโดดุร้ายหวงถิ่น แถมยังมีฟันแหลมคมถึงขนาดได้ชื่อเป็นปลาสายพันธุ์หนึ่ง ที่ต้องมีการล่าเพื่อควบคุมจำนวน พวกมันจะมีอุปนิสัยดุร้ายมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อต้องเลี้ยงและดูแลลูกน้อย เฝ้าดูแลไข่และลูกอ่อน พ่อและแม่ปลาชะโดจะกัดและทำร้ายสัตว์ทุกชนิดที่ผ่านเข้ามาใกล้รัง ไม่เว้นแม้กระทั่งมนุษย์ จึงมักมีผู้ถูกปลาชะโดกัดและทำร้ายอยู่บ่อยๆ ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน เป็นฤดูผสมพันธุ์ของปลาชะโด จะได้เห็นพฤติกรรมของปลาชะโดนั่นคือ การตีแปลงสร้างอาณาเขตของปลาชะโด เป็นที่มาของคำเรียกทรงผมประเภทหนึ่ง พ่อแม่ปลาจะใช้ปากคาบกอพืชน้ำหรือใบไม้มาทำเป็นรังที่อยู่บริเวณน้ำตื้น และบริเวณขอบตามริมบึง เพื่อใช้ในการวางไข่และเป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัว คนโบราณสังเกตเห็นลักษณะเฉพาะของรังปลาชะโดบนผิวน้ำ เป็นที่มาของคำที่เรียกว่าชะโดตีแปลง หนึ่งในคำเปรียบเทียบลักษณะหัวล้านตามตำรา ว่าด้วยล้านเป็นวงคล้ายดงน้ำขัง มีผมรอบซ้ายขวาหน้าหลัง เหมือนชะโดที่ตีแปลง แรงจนน้ำและสิ่งโดยรอบกระเซ็นออกไป ชะโดตีแปลงปรากฏให้เห็นในการละเล่นพื้นบ้านของไทย ที่เรียกว่า หัวล้านชนกัน ปลาชะโดเป็นนักล่าชั้นบนสุดในถิ่นอาณาเขตและสิ่งแวดล้อมของมัน ความสามารถหนึ่งที่ทำให้ปลาชะโดรอดมาได้ แม้ในน้ำที่ขาดออกซิเจนคือ อวัยวะหายใจเสริม ที่เรียกว่า accessory breathing organ คือเนื้อเยื่อพิเศษในโพรงเหงือกที่ช่วยให้มันสามารถหายใจจากอากาศได้โดยตรง อย่างที่รู้กันพวกมันขยายพันธุ์ได้ดีในแหล่งน้ำนิ่ง พ่อแม่ปลาชะโดจะดูแลลูกๆของมันเป็นอย่างดี ในขณะที่ปลาอื่นที่เป็นเหยื่อของปลาชะโดอย่างปลาสร้อย ปลาซิว ปลาตะเพียน ปลาสวาย หรือปลาอะไรก็ได้ที่มันกัดเข้าปากที่ใหญ่โตของมันได้ ไม่ได้คอยดูแลเลี้ยงลูกอย่างปลาชะโด และสืบพันธุ์ในแหล่งน้ำนิ่งได้ไม่ดี ส่วนใหญ่ปลากินพืชมักวางไข่ออกลูกกันในบริเวณน้ำไหลหรือน้ำหลาก จึงทำให้จำนวนของปลาชะโดมีมากจนเกินไป เช่นเหตุการณ์ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จากข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์และเว็บไซต์ต่างๆ กรณีปลาชะโดล้นเขื่อนหลายแห่งในจังหวัดนครราชสีมา เช่น อ่างเก็บน้ำลำตะคอง อ่างเก็บน้ำลำพระเพลิง ซึ่งเป็นระบบนิเวศน้ำนิ่ง และปลาชะโดในเขื่อนไล่กินปลากินพืชในเขื่อนจนหมด ทั้งๆที่เพิ่งมีการปล่อยลงเขื่อนไปกว่า ยี่สิบ ล้านตัว ทั้งนี้คาดว่าเพราะปลาชะโดคงกินลูกปลาที่ถูกนำมาปล่อยจนหมด เป็นเหมือนการให้อาหารปลาชะโดไปในตัว แม้แต่ที่ประเทศไต้หวันก็มีปลาชะโดไประบาด ออกอาละวาดกินปลาท้องถิ่นจนเรียบ ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม นักตกปลาไทยเกิดอาการคันไม้คันมือ หลังไต้หวันอยากจัดการแข่งขันตกปลาชะโด เอเลี่ยนสปีชีส์จากไทย ที่กำลังระบาดอยู่ในน่านน้ำไต้หวันขณะนี้ เพียง สาม เดือน จับปลาชะโดไซส์ยักษ์ได้กว่า สามหมื่น ตัว เรียกได้ว่าจับยังไงก็จับไม่หมดสักที หลังหลายปีที่ผ่านมาเกิดการแพร่กระจายของปลาชะโดไทย ในทะเลสาบซันมูน หรือทะเลสาบสุริยันจันทรา ที่เมืองหนานโถ ประเทศไต้หวัน จนเจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าเพื่อกำจัดปลาชะโด แต่พวกมันแข็งแกร่งเหลือเกิน และดูเหมือนจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย ในปัจจุบันที่ไต้หวันจะมีการจัดงานเทศกาลล่าปลาชะโดทุกปี เนื่องจากปลาชะโดยังมีจำนวนมากตามแหล่งน้ำธรรมชาติ อย่างทะเลสาบและอ่างเก็บน้ำทั่วประเทศ นักตกปลามืออาชีพรู้ดีว่า ปลาชะโดไม่ใช่ปลาที่ตกง่าย มันมีความจำที่ดีและเรียนรู้จากประสบการณ์ หากเคยโดนเบ็ดในบริเวณใดมันจะไม่เข้าใกล้เหยื่อในรูปแบบเดิมอีกเลย ปลาชะโดดุร้ายมากจนชาวไต้หวันขนานนามปลาชะโดว่า ปลาเสือ ปลาชะโดที่ระบาดอยู่ในไต้หวันนี้เป็นเอเลี่ยนสปีชีส์ที่นำเข้ามาจากประเทศไทย เมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เพื่อนำไปเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม พอนานเข้าผู้เลี้ยงเกิดเบื่อและไม่อยากสร้างภาระเพิ่ม จึงแอบนำไปปล่อยตามแหล่งน้ำธรรมชาติและเขื่อนต่างๆ ซึ่งในเวลาต่อมาปลาชะโดก็แพร่กระจายพันธุ์อย่างรวดเร็ว เป็นอันตรายต่อระบบนิเวศท้องถิ่น นี่จึงเป็นสิ่งที่ชาวไต้หวันกังวล เพราะเกรงว่าปลาชะโดจะไล่กินและทำลายสัตว์น้ำท้องถิ่นของไต้หวันไปจนหมด พวกมันไม่ได้กินแค่ปลาเล็กเท่านั้น เหยื่อของชะโดมีตั้งแต่กบ เขียด ไปจนถึงลูกนกน้ำที่พลัดตกน้ำ แม้แต่ลูกปลาชะโดก็ไม่รอดจากเขี้ยวของมัน ถ้าไม่มีอะไรจะกิน พวกมันก็กินกันเอง นี่คือธรรมชาติอันโหดร้ายที่สอนให้มันแข็งแกร่งกว่าสัตว์น้ำชนิดใด แม้ปลาชะโดจะเป็นนักล่าที่ดุร้าย แต่พวกมันก็มีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศน้ำจืด ในบึงธรรมชาติหากไม่มีชะโด ประชากรปลาขนาดเล็กเช่นปลาซิว ปลากระสูบ หรือแมลงน้ำจะเพิ่มขึ้นจนเกินสมดุล ในประเทศไทยปลาชะโดมีการเลี้ยงในกระชังตามแม่น้ำใหญ่ เช่นแม่น้ำเจ้าพระยา สแกกรัง และเขื่อนวชิราวงกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี นอกจากเป็นปลาเศรษฐกิจแล้ว ยังมีการเลี้ยงเป็นปลาสวยงามด้วย โดยเฉพาะลูกปลาชะโด เนื่องจากมีสีสันสวยงามและมีราคาถูก หากคุณชอบคลิป โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนานาสาระด้วยนะครับ ขอบคุณครับ